นี่ผมใส่กระหนกฝั่งนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่กระหนกช่วงนี้แล้วผมก็จะใส่สัตว์หิมพานต์อีกตนแล้ว โอเคครับ ภาพไม่มีแบบแผน ใส่ให้สมดุลกันเท่านั้นเอง โอเคครับ ขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนนะครับ เนี่ยกระหนกที่เพิ่งใส่ ถ้าเกิดดูไกลๆแสงแม่งสะท้อน ต้องมาดูด้วยตานะครับ ภาพวาดต้องดูด้วยตา โอเคครับ อยู่ปราสาทพระเจ้าหาวโอ้เด็กๆเล่นจรวดกันเต็มเลย มีความสุขกันนะ องค์นารายณ์คุ้มครองทุกคนนะครับ เดินทางเที่ยวกันให้สนุกครับ เดินทางกันปลอดภัยครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ของขายพ่อค้าแม่ค้าคงลดแลกแจกแถมกันนะครับไงมาเที่ยวมาซื้อของกันนะครับไงงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ เขาพระงามก็มีมั้งครับนี่ เขาพระงาม ก็มีงานประจำปีแล้วก็ เขาวงพระจันทร์ก็ยังมีขึ้นไปทำบุญอยู่ แล้วก็วัดเทพนิมิตก็ยังมีให้ปิดทองลูกนิมิตอยู่นะครับ ยังไงไปเที่ยวกันก็มีวัดอื่นอีกหลายวัดนะครับ ลองไปดูนะครับ นบยังไม่ไหวแล้วเนี่ยหมดงานนี้นบอยู่หน้าคอมแล้วไม่ออกไปไหนแล้ว ผมยืนตรงก่อนหยุดก่อนนะครับ